สวัสดีค่ะร้านอ.รุ่งเรืองพาณิชย์นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะพาลูกค้ามาดูกับ รถไฟฟ้าค่ะตัวนี้จะเป็นแบบ3ล้อนะคะ ของยี่ห้อคูโบต้า เนี่ยค่ะ ด้านหลังนี้จะมีตะกร้าใส่ของด้วยนะคะ ตัวนี้อันนี้จะเป็น เร่งปรับระดับความเร็วได้นะคะก็มีอันนี้ฝั่งนี้จะเป็นช้า ฝั่งนี้ก็จะเป็นเร็ว ด้านนี้จะเป็นแต่รถแล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะซ้ายขวา โอเค เดี๋ยวจะลอง ขับให้ดู นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะถ้าเรา ไม่นั่งมันก็จะดังเตือน เดี๋ยวนะ อันนี้ปิดกุญแจก่อน อันนี้เรานั่งอยู่นะคะถ้าเราลุกปุ๊บ มันก็ เซ็นเซอร์มันจะดังอย่างนี้นะคะเพื่อเตือนเหมือนว่าเราบิดกุญแจไว้แต่พอเรานั่งปุ๊บมันก็จะเงียบ วิธีการขับนะคะก็คืออันนี้ตัวนี้จะเป็นคันเร่งนะคะ กด อย่างนี้คือเดินหน้านะคะอันนี้ไปในระดับช้า ถ้า ระดับเร็วเราก็เพิ่มตรงนี้ ให้ไวขึ้น ปึ๊บ โอเคอย่างนี้คือเดินหน้านะคะถ้าเราจะถอยหลัง เราก็ปรับตรงนี้ นี่รถก็จะถอย ตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ นี่นะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ทางด้านหลังนะคะ ซ้ายขวา การทำงานก็ง่ายๆค่ะอันนี้ก็ ปิดแต่ สองด้าน โอเค ปิดกัน เนี่ยค่ะใช้งานง่ายๆถ้าลูกค้าสนใจนะคะก็ถามทางร้านเข้ามาได้เลยนะถ้าชอบคลิปก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ